ลูกสาวบ่าวผู้ไทยเป็นมีหาสูตรใหม่มาตลอดเด้ ของกิน
เอ็ดสะเลือปิ้งเอาบนจุ่มโหน
ตัวนี้
ต้ม
แจ่ว เม้งนี่นะตัวนี้แจ่วจ้ำกับศีล
อย่าจุ่มก็ มีกล้าจุ่มเด้
อาหารเฮามานะสบายดีมื้อนี้ยามเช้าๆไปน้องเอ้ยวันนี้ก็ไปหายคือเก่า ไปมื้อนี้ก็ไปมัดครอบครัวคือเก่าไปน้อง ไปมื้อนี้ก็ไปก้นมันแล้วก็ปั้นมันคือเก่ามื้อนี้ และไปนี่ก็สิพยายามกลับที่เฮาได้เชื่อเว้นเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังขี่รถออกไป
ขอดูไว้ เก็บเออไว้
พี่น้องชมบรรยากาศยามเช้าๆมีสายลมหนาวอีกคือเก้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ มีเมฆ เมืองฟ้า นี่กำลังสิลงคอยโอย เดินทางออกไปนี้ก็ประมาณชั่วโมงปลาย ไกลเติบได้หายกันพี่น้องเอ้ย พักเอาดงเอาป่าสงนี้เถิงเติบเลย ได้ได้สองทิศเลย ตามทางไปก็มีแต่ชนมั่น ฤดูฤดูก้นมั่นช่วงนี้ แต่ว่าอยู่กลางบ้านกลางเมืองก็แทบจะบ่มีคนพอแล้วพี่น้องเอ้ยมันอยู่ตามโหตามโซนพ่อเพ้อพอเล่าละ ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้กระเซ็นเป็นขีแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เป็นขีมันก็สิตายหมดแล้วปีนี้เนี่ย เต็มหมดเลย ไม้กระเซ็นเป็นขี เป็นมะนะ เงินแบบง่ายๆเนี่ยเป็นมะ ยังลมหนาวคือเก้ามัน เพราะมันชีวิตและหนาวยังบ่วิตและพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามยามเช้าๆ
บอกแก้วเด้อโหโคเป็นเฮบ้านเฮาแนมหานะมีเหตุ แนมหามีเหตุเลย
เองเรียบร้อย เสได้มาดอน เรียบร้อยแล้วก็ ไปเลยเห็นเลย ไฟก็ยังอยู่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สิพยายามกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เฮอรู้เฮอเตานี่เก็บมันท่า คอยเอามาสิเก็บน้ำหลังเขา ตัวนี้พยายามกลับเขาก่อนไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องไอ้มัดสิมานของมันประมาณนะ ทางยางไปนี่ก็ไกลเติบเลย หมดกลับไหมสิแวะพยายามกลับ สิถึงบ่ กลางกระเยาะคือเก่า บ่ถือซ้ำ มีหนูนะล่ะ รุ่นหลังที่สอง ถือบ่ กับหมดสองด่างพี่น้องยังบ่ได้สักแต้ม บ่มานอีได้เหมือนนี้ก็ได้ ลุ้นลางต่อไป มันสิมานให้มันบ่มาน ลางนี้ก็บ่มานอีแล้ว เห็นแต่ลางบ่มาน บ่มีก็เลยเฮามากินเลย กลางตะเยาะคือเก่าอยู่นี่ หมดสี่ด่างยังบ่ได้สักโต โอ้บ่มีหนูพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็บ่ถือ เอามากระโดดเจอคือเก่าอยู่นะ นั่นแล้วพี่น้อง กลับเฮาก็ยามเรียบร้อยพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเถอพี่น้อง เสื้อกลับชิบไปรางบ่ถือจักโต <laughs> เป็นความเอามันกระดูเสื้อนี่ก็บ่จักพี่น้องมัน มันบ่เคยกินนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ดงมันอยู่กลางป่านะเอามากระดูเอาเนื้ออ่อยมันเชิญนะ เป็นมากระดูเก็บมาแต่หน้าก็เลยบ่บ่ถือพี่น้องเอ้ย นะไปแล้วก็ย่ามันเราลุ้นอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิเชื่อกระแลบพอได้อันกินแต่ผลสุดท้ายบ่ถือพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นความเนื้อลอยเชื่อเนื้ออ่อยมันนะมันบ่เคยกินมันนั่นเลยแหละ เชื่อแต่ก่อนก็พอได้กินอยู่เชื่ออีช่วงนี้บ่ถือจักโต เป็นนั่นเลย ยามกลับแล้วก็สิเมื่อก็บัด เมื่อหาเอ็ดเวพี่น้องเมื่อหา คนเก็บมันเชื่อรถแล้วก็ปั้นมันนำมันนี่ หาก็มาฮอดเทงเลย กลับมาก็ยามแล้วก็โบราณจักลางบ่ถือจักลางพี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่นสิเอาไปเชื่อกับต้นบ่
เสื้อละหลังหนึ่ง
เชื่อล่ะ
เย็บเสื้อละอีกคู่หนึ่ง
สองหู
คู่เดียวแล้วเป็นแยกไปเลย เอาเสื้อแล้วคู่ทั้งนี้ยังทั้งนี้เอาเอ็ดป้องอากาศอยู่นี่
ไปบัดนี้ไป เก็บโหมันพี่น้องเอ้ย ไปเก็บโหมัน ปั้นมัน มาฮอดกะซุมลูซุมเต้ากะเก็บมันท่าเลย ผมมันแช่ๆอยู่
ได้สักโต
กลับมีกระแลบมีร้านที่กลางเลย มีแต่หมดตึกเยอะเยอะอยู่เยอะออยมันก็ดิ
มีมาเกอร์เลยปะ
ยุ่นอยู่บ่ใส่พอพูดตัวนี้นะ
บักไล่ได้บ่บักไล่ บักไล่จะได้ปะ
ก็คือเห็นมันก็ถาม เป็นคนตัดมัน
แล้วบักไล่เจ้าซ้ำนะ
เกินไปสิบหลังสิบหลัง
โยกแล้ว กลับก็ได้ เดี๋ยวจะดีน้อยอยู่โจ๊กคนดมดม
ลองดูเจ้ากะ
เยอะยิ่งน้อยเจอชื่อโจ๊กคนดมมัน
ฟ้าตะวะตะกูดูทุกอีพอ
สุดที่หานุพอจะไปเฮ็ดดิบ
อืม เป็นว่าเชื่อราคามันไม่ใช่ปะ คือขนาดห้าพัน
เอาไปเก็บหน้าเนี่ยจะปีก็ หน้ากระสูยนะ
ก็
ต้องเอา นะไปเออนะ สองพอลูกไอ้
ตั้ง ทีมงานหากินมามา
เออชื่อซองสิ
เนี่ยโอ้ยป้าว่าง
ไปหาเอ็ด
เอาแสดงว่าพวกก็ไม่ได้ถึงตะเกีบมัน ป่ะ
เตะต่อไม้กันได้ หน้าตัดเอานะนี่มันเจ็บแล้วได้นี่ได้นะเอากระต้าฮะ กระต้าฮะ เนี่ยซ่าเยอะพายก๊อบ
มันโหใหญ่ โหโหใหญ่ๆโหยาวๆอยู่หลุมพุ่นเสิงไว้แล้วมันโหใหญ่ โห โอ้ เอาแต่มันโหน้อยขึ้นเทิงนี่นะ
ของดีโบโซ่นะ
เออ
ของดีเก็บไว้
เคยจะเต็มรถหนึ่งเต็มรถแล้วก็ไปปั้น
เอามันประมาณห้าสิบต้น จะเต็มรถละ
ห้าสิบต้น <laughs> พันห้าสิบต้นนี่คืออยู่แล้วเนาะ โอ้ สอยกันห้าคนมานี่นะบ่าวผู้ไทยน้อยเพิ่นบ่มาเพิ่นไปโรงเรียนมานี่ ชีวิตชาวโซนพี่น้องครับบ่ได้ยืนคืนบ่ได้อยู่ คืนก็จนแปดโมง
เบิ้งสิเต้ง
ก็จะเต็มรถเลย ปกติมันเต็มแล้วแต่ว่าเขาเอาสองคนนี้ มันนี้ได้จักเดินเจ็ดเดินแปดเดิน ท่านนะถึงปีได้ ถ้าถึงปีนะผู้เดินห้า ผู้เดินหก
เดือนห้าเดือนหก
ผู้เดินห้าเดินหกตัวนี้มันหากเป็นเดินหนึ่งหากได้ เจ็ดเดินเนาะ เจ็ดเดินหาแปดเดินนะเบิ่งไหม แต่ว่าโหใหญ่ในเชิงอยู่หล้มก็มี โหน้อยโหใหญ่มันบ่เสมอกัน นี่
บอนดีบอนบ่ดี
บ่ได้ใช้ปุ๋ยได้ใช้แบบ ขี้ดินธรรมชาติไปเลย เราบ่ได้เชื่อปุ๋ยเชื่อไปเลยปุ๊ปะเสเท่าหญ้าหญ้าก็เส ก็บ่ไหวนะ สุ่มป่ามันยัง เบิ่งได้หญ้านะ ทั้งก้นแล้วก็ทั้งเสหญ้าพร้อมพี่น้อง ใครได้เท่าหลายคนปีนี้ ปีแล้วนี่สองคนบ่ไหวบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้อาจจะแล้วอยู่ดอก มันจะเต็มแล้วถอยลงไปนี้รถมัน ถอยลงไปปั้น ไปอีกไปอีก เก็บลงพ้นก็พอดีเต็มเลยเลย ก็เอามุงนั้นแล้วก็ปั้นเลย น้อยก็แล้วจะเอาพ้น
ตอนเลิกจะตั้นมันว้าวเก็บตอนนั้นก็จะบอก
เอาเดี๋ยวแล้วจะถอยลงไปฮะแล้วถอยลงไปฮะแล้วก็เก็บฮะแล้วก็
นี่นี่
ปั้นแล้วเลย
นี่
เอาบ่
มันมีตับต่อ
ถอยไปพูดมันโกมรถโกมต่อนั้น
มันมีวิทย์
เอามัน
เอาอยู่นี่เลย
ฮะ
เอาอยู่นี่ก็เต็มแล้วนะ
เอาเต็มกับปั้นนั่นนี่แล้วปั้นตอนนี้บอปั้นเฉยเลย
ฮะ
ปั้นตอนเลยซะ
เอาโหมันเลย
สิจัดแจงตอนนี้สิปั้นปะนั่นนี่ มันสะดวกโรลเลอร์ปั้นตอนนั้นเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แก้ไปเชื่อบนเก้าเลยได้แปลง ล้านไม้ไปเรื่อยๆ เต็มรถแล้วสิปั้นนั่นนี่เลย จัดแจงตอนนี้ละ
อะไร ซาหูมันนี่นะ ตอนนี้มันโหใหญ่เจ้ากระบาลเนี่ยนี่ต้น มันโหยาวตอนนี้มันยังใหญ่อยู่นี่
ตัวนี้นะ เอาปูภายในเดินห้าแห้งตัวนี้นะ นะลื่นกันหลายเดินเติบ
อ้าว
มัน คันว่าเสื้อเฮาเสื้อฟุยเสื้อบ่แห้งกระเต็กแล้วนี้นะมันเฮาบ่ได้ใช้ฟุยเลย ปุ๊ปะไปสิ มันเป็นเฮอจังเอามันเป็นตอเลอร์มันบ่เป็นเฮอแล้วก็ทิ่มไป
บอกตีน งูเขามาบ่
ตอนนี้กำลังจัด จัดแจงดอนปั้น รถมันก็ได้ สูตรเลย
พูดสุดก้อนเอาสีส้มตา ปรินเองนั่นแหละ ปูสเลง ตัวนี้ต้นจันทร์เนี่ยมาพุก ยามพุกเสียต้นจัน
เจ๊ก็มีดูสูงกัน
เออนั่นแหละ
ยังมีว่านะ
ทะเล มันก็ เจ็ดเลือสับน้ำ
โอ้ก็จริง
เต็ง เต็งแข็ง มาเต็ง
แล้วเพ่มันหมดแล้วมันมีเพ
เจ็ด
โอ้มันเป็นใหญ่เจ้า ข้าว เอออีแม่ไปอยู่จะสีฟ้าตั้งข่าว
ต้นปันเนื้อกิน
แล้วป้อน
ปั้นมันก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยจะกินข้าวเมื่อหากินข้าวก็ ซุมลูกทุ่มเต้าเขาเมื่อเฮ็ดกินท่าละ เดี๋ยวตอนแรกสิลงมาปั้นไม้อีกเมื่อหากินข้าวก็ หมดเถียงน้อย ท่อมน้อย แล้วเอ็ดกินทันแล้วใช่ ต้มเพลิน
ต้มจินโง่
ต้มชิ้นโง่ โอ้ดีแนวนึงพี่น้อง <laughs> ดีที่เอาชิ้นโง่มานำมานี่ คันสิวังมากินเนื้อกระแลดเนี่ยโอ้ท้องแห้งมานี่ โอ้ อดเลย ต้มชิ้นโง่จำแจ้วว่ามันนี่
เจียวเด็ดถ้าชอบเด้อสิเฮ็ดให้กิน
แจ้ไปเลย <laughs> อย่าว่าแล้วแจ้เผ็ด <laughs> นี่แล้วท่านได้เชื่อเกิดวะ
ซื้อแล้วมันพ่อ
มันจาง
จ้ะ
เออ คนที่กินจางเจอดีครับผมแต่เก่าใช่
พอจะดี
มันมีพ่อ แหน่งนะพี่น้องเอ้ยนะ โมมานกับรุ่นนี้นะเช่าเด้ออย่าซื้อเด้อเพนเลิน เห็นนะคลิป กับโมมานกับแบบนี้นะหากับรุ่นมันมานได้ชื่อหนูชื่อโตพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ <laughs> ก็ก็หากับเคยเขาเห็นเท่าเท่าเดียวนี้แหละ ต้มเชื่อมะเกาะมันน้ำแดง
ใช่มันก็หน่อยหนึ่ง คือมันหอม
ต้มเนื้อโง่ชื่อมะเกาะ เบอร์มะขาม เอ็ดส้ม ก็ป่งละ อาหารดีได้มานี่ กินเนื้อโง่พี่น้องเอ้ย โอ้ สาวซอย ต้มจิ้มแจ่วปะ
แจ่วแจ่วเด็ดเด้อ
เออแจ่วเด็ดนี่เลยว่าแจ่วเด็ด
แจ่ว เสียซิมถ้าซิม
มีสูตรใหม่อีกวะ
เออ ลูกสาวบ่าวผู้ไทยเป็นมีหาสูตรใหม่มาตลอดเด้
อืม
ของกิน
ซอยเนื้องัวพี่น้องเอ้ยมานี่ ดีแต่ถือของกินมาแต่บ้าน ถ้ามาถือของกินมาแต่บ้านนะท้องแห้งมันนี่
จับกระโหลกเจ้า อันนั้นชื่ออันนั้นดูป้า ฮะ ชื่อคือนี่อันนั้นก็นายโรบิโก้นี่
เออเพราะจะได้ยิน อ้าวสุกแล้ว ฮ้อน
ใช่ประตำมันเฮิมเฮาใกล้ เบิ่งบาดตามกินตะแลอยู่
มาเลยอะไรนะ ฮะ คือว่าปั้นมันแล้วก็ยังไม่ให้กินพร้อมกัน มันจะให้กองคนขี้โอ
เอสตีเด็กวะเนาะ
มันนั้นจะกองคนขี้โอยเพราะ มีจักข้างไปเยอะเข้า
โอ้กินข้าว เช้านี่มันกินพักก็เลยเยอะ โค ลาบป่า ลาบป่ากินหมด ตักลาบปลาตับก้อยปลาเห็นไหมลาบปลา แล้วละปัด บ่ตัวเจ้ากำบักทึกอยู่นี่ เจ้เชื่อแดงง่าปะ
เออเจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
อื มตัวต่ำเมงกับง่า โหชีไข่น้ำโมหอมโทษนี่ยังกินข้าวจ้อยเนี่ยนี่
ตา
เออโอ้มาตัวเฮอยู่กับตา ตัวเฮก็ปีนมาจากโซนเดี๋ยวนี้ได้ ตัวเฮโด รสชาติมันจะหวานๆหน่อยนึง เฮ้อ
มึงดูใกล้ประเทศนะฮะฮอดไฟ
เยอะเอามันเข้าไปใส่
มามามาพี่น้อง ว้าตัวโทยนี่ก็แคบกับบ้าเยอะนี่
เอ็ดสะลูปิงเอาบนจุ่มโหน
ตัวนี้
ต้ม
แจ่ว เม้งนี่นะตัวนี้แจ่วจ้ำกับศีล
อย่าจุ่มค่ะ มีกล้าจุ่มได้
อาหารเฮามา
นี่สิลองเบิ่งตัวนี้ก่อน
กินมัดครอบโค ลองเนาะ
สุดเด็ด
แจ่วเด็ดนะชิละแจ่วเด็ดนะลองเนาะ
สุดเด็ดในตัวนี้
อืม
แจ่วปลาแดกได้มื้อนี้นะไม่ได้แม่นแจ่วเพได้ แจ่วปลาแดก อันนี้รส
ใช่ปะ
แซ่บ
อืม
มากินข้าวน้ำกันทุกคน
อ๋อต่อ เอามาเอามาเอามา โดนละ <laughs> จะหอดสองโมงแล้วเดี๋ยวนี้ งานง่ายโดนเอาไปพ้นติบข้าวที่นี้ปะ ของเปล่า
เนี่ยพูดนะหอนนะมื้อนี้ได้มีเครื่องมือตะเก้าได้
โอ้ย หอนพอดีแหละฉัน
โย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 ่เฮ้ยแก้วพิลพดับมันก็
แจ้วนะแจ้วเสื้อ งาเสื้องาดำ มามามา
เกมล่องเจ้า
เรื่อง
บ่องแก้ว โซโซโซ ใครจะมาขึ้นเพลงเถอะ โซโซ โซ
ตันแขนแขนเลยกูน่ะหอนใช่ได้
มาเลยกูแค่ จะรอ มือได้แค่นะสองมือ
มันตัวแห้ง
บ้านนี้กับมือ
ปิดมาแต่ชนพี่ลูกสาวไปปิด
อยากใต้บินนะมันโตมันกินมั้ง
ตัวนี้ป้าเจ้ากินครับ
สีน้ำตาลมั้ง ตาพูดปุ๊ก
แต่เวลาเก็บมันเสื้อรถแล้วนะมันสิยะในแม่ ปั้นมีแล้วจักเธอ มืดทางเมื่อบ่
ข้าวกะ กินอิ่มแล้วพี่น้องอาหารเฮาก็หมดควรเลย
เบิดทุกอย่าง
กิน <coughs> ง่ายโดยเด้ วันนี้ก็สิไปหาก้นเอาไปปั้นมันต่อพี่น้องปั้นมันยังบ่แล้วยังกินข้าวแห้งแล้วพาเดียวมา หากินข้าวก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามและครับส้มมาแต่ต้นจนจบ นะไปก่อนคลิปนี้ลุ้นอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย